อาเล็ก เขินคนลุ้นคู่ต่อไปโบว์ ได้ช่อดอกไม้งานแต่ง เผยที่มาสร้อยข้อมือ BL สร้อยข้อมือตัว B กับ L ก็โบไง L ก็เล็ก น้องทำมาให้ทำใส่กันสองคน คือเราทั้งคู่ ถ้าเห็นอะไรน่ารักแล้วคิดถึงกันก็ให้ถ้าเกิดใส่ได้ก็ใส่ตลอด แต่เวลาถ่ายซีรีส์ถ่ายละครก็จะถอด คือน้องเขาชอบพวกจินเวนรี่ และตัวเราเองไม่ค่อยมีเครื่องประดับอะไร น้องเขาก็เห็นว่าน่ารักดี จะได้ใส่คู่นอนดีใจดีใจได้สร้อยยิ้ม ของเขาก็เหมือนกันครับ แต่ถามว่าน้องใส่ตลอดไหม คือน้องเขามีเยอะ เขาก็อาจจะมีเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างงอโบโดนยัดดอกไม้ใส่มือ ในงานแต่งแอร์ภัณฑิรา ตอนนั้นเล็กยืนถ่ายคลิปอยู่ ก็แอบคิดอยู่ว่ามันไม่ใช่แล้ว ก็เป็นสีสันของงานแต่งพี่แอร์ยิ้ม ก็ดีใจที่เล็กกับโบได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานแต่งพี่แอร์สนุกมากนอนในงานคนเชียร์เยอะไหม ก็เยอะครับ แต่ก็ด้วยเพราะคนอาจจะเห็นเราในโซเชียลหรือในสื่อบ่อย ก็ดีใจที่พี่ๆเอ็นดูพวกเรา ก็ต้องขอบคุณพี่ๆขอบคุณยายปอมะแปมด้วย และขอบคุณพี่ๆสื่อด้วย แต่ก็อย่าลืมหน้าที่การงานของพวกเราด้วยยิ้ม แต่ก็เริ่มไปงานแต่งบ่อยแล้วนะ มันเป็นวัยที่เจองานแต่งงานเยอะ พอช่วง สามสิบ มันก็เยอะมากรอรอพอมีแฟนก็เลยได้พาแฟนไปด้วย ใช่ ก็จะได้ไม่เหงายิ้ม ไปทั้งทีได้ดูงานด้วยเลยไหม มีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับโบบ้าง ก็มีถกกันบ้าง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างบอแสดงว่าเขาอยากเห็นเราเป็นคู่ต่อไป คือถ้าถามตัวเล็กก็เป็นคนคิดถึงอนาคตอยู่แล้ว การแต่งงานสำคัญไหมก็สำคัญ แต่มันไม่ใช่จุดสุดท้าย มันยังมีอะไรหลังจากนั้นอีกเยอะ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีอีกเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ไม่ได้รีบ ถึงแม้เราจะอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรง หัวเราะ ของเราคิดบ้างหรือยัง ของเรายังไม่ได้คิดขนาดนั้น ยิ้ม ของเขาก็ยังไม่ได้คิด ยังไม่เท่าไหร่เอง ใจเย็นใจเย็นยิ้ม ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันครับ มีความสุขก็โบเมนราโบอาเล็กข่าวสดบันเทิง